นะพี่ก็ใช้สูตร อะไรนะเศษ1ส่วน2เอา เศษ1ส่วน2ค่าสมบูรณ์ อ่ะสูตรว่าไงฮะช่วยหน่อย
สูตรอันนี้ก็อันนี้พื้นที่
พื้นที่พื้นที่พื้นที่
พื้นที่ก็เป็น ก็ต้องว่าก็ต้องเขียน x 1 x 2 3ก่อน
อย่า x 1 y 1มาเอานี้สมมุติอันนี้เป็น1แล้วกันนะ นี่เป็น2นี่เป็น3อ่ะมา x 1 y 1ก็คือ1 2 x 2 y 2ก็คือ4 1 x 3 y 3ก็คือ3 4โอเคไหมอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็เอามาคูณไขว้ต่อ
คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบเพราะนั้นเศษ1ส่วน2 1กับ1เป็น1บวก4กับ4เป็น16คูณขึ้นเป็นลบก็4กับ2เป็น8แล้วก็1กับ3เป็น3ถูกไหม8 2 16เหลือ8บวก1เป็น9ลบ3เหลือ6ส่วน2เหลือ3ตารางหน่วย ยกกำลังสอง โอเค3หน่วยยกกำลังสองหรือ3ตารางหน่วย จบ เห็นไหมคิดอย่างนี้ป่ะ ตอนสอบ
ได้ประมาณ
อ่ะก็ถูก หาอะไรอีกหาพื้นที่ได้ละพัว ต่อไปให้หาความยาวแล้วกันเนาะหาความยาว หาความยาวเนี่ย เรามองอย่างนี้ฮะ คือมันจะต้องหาความยาวทั้ง3เส้นน่ะแหละดูจากสภาพละ ให้เรามองอย่างนี้ฮะให้เรามองไอ้นี่ให้เจอ ใช่ไหม เห็นเส้นปากพี่ไหม เห็นเส้นปากพี่ไหม มันคือสูตรพีทาโกรัส ทำนองเดียวกัน พี่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมพีทาโกรัสทุกรูปเป็นอย่างนี้หมดเลย พีทาโกรัส ดังนั้นอยากหาความยาวของทั้ง3เส้นอ่ะก็ใช้พีทาโกรัส ครับ อ่ะมา d เท่ากับ square root delta x ยกกำลังสอง บวก delta y ยกกำลังสองถูกป่ะ สมมุติดูรูปร่างก่อนรูปนี้ก่อน รูปนี้ค่าแกน x เท่าไหร่ฮะ4ลบ1 ถ้าแกน y คือ1ลบ2จบ4ลบ1ได้3 1ลบ2ได้1 3บวก1เป็น4ถอนรูทเหลือ2ตรงนี้คือ2หน่วย d1 แล้วกันนะ d1 โอเคไหม ทำนองเดียวกัน d2 ได้เท่าไหร่ฮะ สมมุติเอาเส้นนี้เป็น d2 d2 เท่ากับ เราก็เอา
ก็
ว่ามา
เอา ก็เอา4ลบ3
4ลบ3แล้วไงต่อ
แล้วก็ บวกกับ เอ๊ะมันเป็น1ลบ4หรือ4ลบ
แล้วแต่ว่าเราจะเอาใครตั้งเมื่อกี้เราเอาใครตั้ง
เมื่อกี้เราเอาข้างล่างตั้งมันก็เป็น1ลบ4
ดี โอเคไหม แต่สำหรับสูตรนี้จะเอาใครตั้งสลับที่กันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันยกกำลังสองโอเคป่ะ เพียงแต่ว่าพี่อยากให้น้องดูให้ออกว่าใครตั้งคนนั้นควรจะต้องไปลบเขาเสมอ นะฮะเพราะว่าบางสูตรเนี่ยมันมีผลนะแต่สูตรนี้ไม่มีผล เราก็ถอดรูทเลย1ลบ4ก็คือ3 3กำลังสองได้9แล้วก็4ลบ3คือ1 1กำลังสองได้1 1บวก9ได้10คำตอบตรงนี้ก็คือรูท10โอเค รูท10มีค่าประมาณเท่าไหร่อ่ะ
รู้สึก
มีค่าประมาณเท่าไหร่คิดแล้ว
3กว่า
3กว่าเก่งมากเพราะว่ารูท9เท่ากับ3รูท10มากกว่ารูท9 3กว่า อันสุดท้ายฮะ d3 คือเส้นซ้ายเส้นนี้อ่ะ d3 อ่ะว่ามาเลย d3 เท่าไหร่ครับ
ก็รูท3ลบ1กำลังสอง
อือฮึ
บวกกับ4ลบ2กำลังสอง
อือฮึ3ลบ1คือ2 4ลบ2ก็คือ2ใช่ไหม2กำลัง2คือ4 2กำลัง2คือ4 4บวก4คือ8 8ถอดรูทก็จะได้เป็น2รูท2จบ โอเคไหมฮะ ประมาณนี้ เอาล่ะถ้าเกิดว่าเราหาความยาวทั้ง4เส้นได้เอ้ยทั้ง3เส้นได้ละ โอเคไหม ทีนี้เราจะพิสูจน์ว่ามันตั้งฉากไหมเนี่ย ตั้งฉากไหม นะครับ ตอนนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่ถ้าเราหาค่าความชันของทั้ง3เส้นได้ นะครับ ก็คือเส้นที่1เส้นที่1คือข้างล่างเนี่ย D1 เนี่ยหรือว่า L1 เส้นที่1อ่ะ เส้นที่2และเส้นที่3ถ้าเราหาค่าความชันของมันได้ แล้วเราลองเอาค่าความชันมาคูณกัน ถ้าคู่ไหนที่ได้ติดลบ แปลว่ามันตั้งฉากโอเคไหม ซึ่งรูปนี้ถ้าเราดูด้วยสายตา จุดที่มีโอกาสจะตั้งฉากคือจุดไหนครับ เส้นไหนมาทำกันฮะ
เหลือทั้งสาม ที่สาม
D3 กับ D1 ใช่ป่ะ นะ D3 กับ D1 มีโอกาสจะตั้งฉาก เพราะฉะนั้นหาค่าความชันของเส้น D3 เลยแล้วกันแล้วค่อยหาค่าความชันของเส้น D1 มา ค่าความชันหายังไงฮะ M3 ครับหายังไงฮะ M3 ตก
ความชัน
ตกขอบไหมที่พี่เขียนตกขอบใช่ป่ะ M3 ฮะเท่ากับ
เออ y สองหรือ
Data
y หนึ่ง
อย่าส่วน
ส่วน x สองลบหนึ่ง
ถูกหรือจะพูดใหม่ก็คือ delta y ส่วน delta x นะ delta y ส่วน delta x นะครับ เพราะนั้นอันเนี้ยต้อง fix ละอันนี้เป็นตัวที่ต้อง fix ละว่าใครว่าน้องจะเอาใครตั้ง แล้วต้องตั้งให้เหมือนทั้งบนทั้งล่างนะไม่งั้นมันเพี้ยนนะครับมา M3 ครับคิด M3 กัน M3 คือเส้นแนวตั้งด้านซ้ายครับผมเอาใครตั้งดี เอา4ลบ2ไหม
ได้
มาถ้าข้างบน4ลบ2ข้างล่างต้องเป็นอะไรลบกัน
ก็เป็น สามหนึ่ง
ดี เอาล่ะ4ลบ2เหลือ2 3ลบ1เหลือ2ตัดกันได้1 M3 มีค่าความชันเท่ากัน1หาอีก M1 ฮะ M1 เท่าไหร่ครับว่ามาเลย
M หนึ่ง L สองลบหนึ่ง
ได้2ลบ1ส่วนอะไร
ส่วนแบบหนึ่งลบสี่
ดีมาก เห็นไหมต้องเลือกให้ถูกเนาะ2ลบ1ได้1 1ลบ4ได้ลบ3ค่าความชันตรงนี้เป็นลบเศษ1ส่วน3 เห็นไหมลบเศษ1ส่วน3ได้นะความชันติดลบแปลว่ามดสไลด์ลื่น เราลองนึกว่าเราเป็นมด เห็นไหมเส้นเนี้ยมันถลายลงมาได้ถูกปะ เส้นแรก M3 เนี่ยความชันเป็นบวกแปลว่ามดปีนเขา นะปีนเขาไหมปีนเขา อ่ะหา M2 ครับตัวสุดท้าย ว่ามาหา M2
เอา 4 ลบ 1ส่วนกับ 3 ลบ 4
โอเค4ลบ1ส่วนกับ3ลบ4นะครับ ข้างบนได้3ข้างล่างได้ลบ1คำตอบตรงนี้คือค่าความชันเป็นลบ3ถูกไหม มดสไลด์ลื่น จากบนภูเขาลงมาข้างล่าง สไลด์อย่างเร็วเลยคือลบ3จบ ทีนี้ในคู่เนี้ย มีคู่ไหนที่คูณกันแล้วได้ลบ1ไหม มีอันไหนที่คูณกันแล้วได้ลบ1ไหม M1 M2 M3 อ่ะลองมองด้วยสายตาดิมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะไม่มีตัวที่ใกล้เคียงก็อาจจะเป็น M1 กับ M2 แล้วมั้งคูณกันได้1ไม่ใช่ลบ1ใช่ป่ะ เพราะนั้นไม่มีตัวไหนเลยที่ตั้งฉากนะครับรูปนี้ไม่ตั้งฉากเราก็จะตอบ
เป็นตั้งฉากก็คือต้องเป็นลบหนึ่ง
ใช่ถ้าจะตั้งฉากค่าความชันของเส้นต้องคูณกันได้ลบ1นะครับ นะฮะเพราะนั้นก็ถามว่าตั้งฉากไหมคำตอบคือไม่ตั้งฉาก จบไหม คิดประมาณนี้ป่ะข้อสอบเป็นประมาณนี้ไหมที่เขาให้ทำอ่ะ
ก็ประมาณ
นะฮะ เข้าใจไหมอ่ะตอบคำถามยัง
เข้าใจ
คือมันไม่ได้ยากนะเพียงแต่ว่าหนึ่งน้อง ต้องรู้สูตรใช่ป่ะต้องรู้สูตร ซึ่งสูตรมันเยอะอะเข้าใจแต่พี่ก็พยายามอธิบายแล้วว่าบางสูตรมันไม่ต้องจำก็ได้ หรือว่าจำแบบมีวิธีการใช่ไหมมันคือพีทาโกรัสอะไรเงี้ย มาจากพีทาโกรัสมาจากการวาดรูปเงี้ยนะครับ สองคือพอเรารู้สูตรแล้วเราต้องแทนค่าให้ถูกใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าเราแทน x 1ลบ x 2แล้วข้างล่างดันแทน y 2ลบ y 1เนี้ยค่ามันจะผิดถูกไหม แต่บางสูตรเราแทนสลับได้อะไรประมาณนี้ นะฮะ เราก็ค่อยๆหามาทีละตัวที่เหลือก็คือรายละเอียดละไม่ได้ยาก